ดูของแค่วปาดเปรี้ยวไอ้เคียวมันเป็นนักสิ่ง
เฮ้ยเราเข้ามาห้องเองหรือว่า มีคนอื่นอยู่ด้วยวะเรา
มีคนอื่นอยู่ด้วยไอ้ศาสตร์ความโหเสียงรถนี่อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมสวัสดีนะครับ ในกด F5 เฮียไม่เหมือนในสัตว์เกมปลอม กด F3 ก็ไม่ได้ เกมปลอม
ครับกดไงวะ
เดี๋ยวนะ
T กด C กด V กด
รู้สึกว่าเมาส์มันจะไวเกิน
Z
เมาส์มันจะไวเกิน
เออเมาไวเกินจริง
ไหนมันอยู่ไหนวะ
ปรับให้เหลือสักประมาณหนึ่งอะพอดี
กำลังสร้างบ้านแล้วน้อง
มันสุ่มเกิดละ
ตอนนี้กำลังสร้าง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อย่ามองข้ามกันนะกูตีเลย กูตีเลยชื่อแนนเหรอ
เอ้ยอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูหามันก่อน
เนี่ยเห็นเองอยู่ในห้องแล้วแต่ว่าไม่เห็นคนนี่
นี่หรือเปล่า
ไหน
ขนอครับโจ๊ก
เออนี่เจอแล้ว โอ้ยโดนอะไรวะเฮ้ยโดนอะไรวะ
ขนอครับโจ๊กไอ้มึงหนึ่งหนึ่งกับกูเหรออย่าหนึ่งหนึ่งกับกูเหรอก็มาดีก็มาดีก็มาดี
อ๋อไอ้โดนเองตีเหรอ อะไรไอ้เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยช่วยได้
มาดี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 
ก็มาตียังไงเนี่ย
เปิดก่อนได้เปรียบ
คลิกซ้ายเหรอ
ไม่ใช่กับซ้ายก็เหมือนไมค์ครับเลย
คลิกซ้ายหรือคลิกขวาวะ
เปิดก่อนได้
ทำไมเราเห็นเองเลือดลดเลยอะ ไม่เห็นเองตัวแดงเลย
มันได้ยินเสียงเราปึกปึกปึกอะ ในขณะนั้นเอง
ไม่ได้เสียงอะไรเลย
ในขณะนั้นเอง
ปิงเหรอวะ
ในขณะนั้นเองกู auto click auto click auto click
โอ้ย เกมหลุดเกมหลุด
auto click auto click
กดเยอะเกิน
ไอ้สัส
หลุดเลย
เอามึงหลุดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยนี่ชุดทอง
เออ
สวัสดีครับ แต่เกมมันดูแบบ <laughs> มันก็ดูดีอยู่กันนะมันก็เล่นได้
อยู่ไหนวะ
แต่ว่าคน
มันไม่ได้
มันเยอะเกินไปหรือเปล่าเรามีห้อง private ไหมวะ
เออมันมีวะ
เออถ้ามีห้อง private นี่ดีเลยนะ มันไม่มีซอมบี้ มันไม่มีซอมบี้เหรอ
เออไม่มีซอมบี้เหรอ
เออ ไอเฮียเกมไม่สมจริงออกเกม ไอเฮียนี่เปิดกูอะโจ๊กไอเฮียนี่เปิดกูไอเฮียนี่เปิด
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมาปิดเสียงเพลง
ไหน
เปิดก่อน <laughs> หงายหลังเลยมีไหนวะ โจ๊กอยู่ไหน
โอ้ย
โจ๊ก
ได้ยินเสียงเพลงแล้ว
โจ๊ก
ไปหนึ่งขอเป็นเสียงเพลงแล้ว
ไอ้มันเลือกทีมไม่ด้วยกูเด็กบ้านๆไอ้เหี้ย ไปเลือกทีมได้มึงอยู่ไหนวะ
อยู่จุดเกิดเลย จุดสปาว
กูก็อยู่จุดสปาวมันจุดสปาวตรงไหนวะช่างกลบูรณพงษ์ใช่ไหมเนี่ยบูรณพล
ไหนวะ
มึงจะอยู่ทีมไหนวะ
เอ้ย ปิดเพลงยังไงนี่
อยู่ซ้ายล่างไอ้เหี้ยนี่ถือมีดมาแล้ว
เออ
ไอ้โจ๊กกูโดนแทง ไอ้เหี้ยเด็กช่างกล
เฮ้ย
ไอ้โจ๊ก อ้าวไอ้เหี้ยเก็บมีด
โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
กู ไอ้เหี้ยกูโดนลุมอ่ะ
มารับหน่อยมารับหน่อย
ไอ้เหี้ยกูตายมาแล้วพี่อะไรกูโดนดักฟันหน้าเทคโนเลยสัตว์
เข้าแก๊งแล้วเหรอ
กู ยังอ่ะ มึงอยู่ไหนวะเข้าแก๊งอะไรดีวะ
อยู่ตรงนี้ตรงสะพานเนี่ยไม่รู้ตรงไหน
สะพานไหนวะถ้ามันเปิดไมค์ได้น่ากลัวดีเลย
เออมันเปิดได้ไหมเหรอ
โลโล โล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 ไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยนี่มั่ว มึงอยู่ไหนวะเสียงอะไรมันชิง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 อยู่แถวนี้วะ
เออ
มึงอยู่ไหนอะ เสียงอะไรมัน
อยู่ ตรงไหนไม่รู้มันเป็นจุดสปอน
มีดสั้นหัวตัด
อยู่ไหนวะ
กูกำลังว่ายน้ำอยู่ มึงอยู่ไหนวะ
4king เนี่ยมันเปลี่ยนไปขนาดนี้วะตอนที่ดูคลิปมันไม่ได้ดูยากกว่านี้นะ
ไหนโจ๊กกูกำลังโดดอยู่ เจ๋งเจ๋ง
เนี่ย ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่มึง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระหนก
อ๋อนี่เจอป้ายแล้วเจอป้ายแล้วป้ายนี้เขียนว่าอะไรวะโรงเรียนอิน อะไรเนี่ย อินทรอาชีวศึกษา
นั่นเราเข้าอินเลยนะ
อินทรตรงเนี้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามอเลย
มาแล้วก็อยู่อิน อยู่หน้ามอเลยไหน
ไหนวะ
มูเฟียวเออกูมาแล้วไอ้สัตว์อิน
อ๋อเห็นแล้ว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 
หัวขาว หัวขาว
ใช่วะเอ้ยโดนอะไรนี่
ไอ้เหี้ยมันมาดักฟันว่ะ
ไอ้ยิงเหรอ
มึงอยู่ไหน
โอ้ไปเกิดตรงไหนเนี่ย ไปเกิดตรงร้านเป๊ปซี่มันมีสนามอยู่ตรงนี้ มันมีวิธีปิดเสียงเพลงแต่เปิดเสียงกี้ไหม
ก็มึงปิดซ้ายล่างไงแล้วก็กดไปที่รูป Roblox ซ้ายบนแล้วก็
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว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 
setting จากนี้ต้องไปซื้ออุปกรณ์ มีเสื้อด้วยเสื้อกระหนก เอาเสื้อกระหนกก่อนเลยมึง ใส่แว่นด้วย ไอ้เหี้ยใส่แว่น อะไรวะ
โหโคตรเถื่อนเลยวะที่นี่
ไม่ตัดหญ้า กูขอตัดหญ้าเลยดิมาเลยมึง เดี๋ยวมึงเจอมีดตัดหญ้ากู ไอ้สัตว์
ใครไม่รู้ไล่ฟันกูอยู่เนี่ย
มีดตัดหญ้า ไอ้เหี้ยมีดตัดหญ้า มึงอยู่ไหนวะกูมาแล้วไอ้สัตว์
อยู่ตรงสี่แยก
สี่แยกนาตาโนเลย
ที่ไหน สี่แยกที่ไหนเราเห็นไม่รู้คือมันเกิดมั่วพอตายแล้วไม่รู้มันเกิดไหน
ไอ้เหี้ยมันยกพวกมาแล้วไอ้สัตว์นายอย่าวิ่งไปแบบนั้น หรือว่ามึงว่าน่ะ มันมาแล้ววะ
ได้
เราต้องลุยแล้วเพื่อน
จอง
มากับสาวอะ แดกน้ำไม่ชื่นใจแต่กูว่ามันมาหลายคนว่ะ ลุยเลยเพื่อน มาดิสัตว์ เฟี้ยวเลย
อุ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ย
กระดกกระดก กูอินกูอินอินไว อินไว
ไอพี่มันยิกฟันกู
อินเลยอินเลย ทิ้งดังทิ้ง
ถ้าทำไมมันวิ่งไวอย่างวะ
ดังทิ้งกดชิปไหม ไม่สัตว
อ๋อชิปเหรอเพิ่งรู้เฮ้ยมันวิ่
์กูมาแล้ว กู
งได้
มารับแล้วเพื่อน กูอยู่ตรงทางม้าลาย
อ๋อ ตายแล้ววะ
มึง <laughs> อินเลย มาแล้วไอสัตว์มึงเจออินกู มึงมาเดสัตว์นะมึงเจอคาตากุลิกูไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย
โอ้
วิ่ง วิ่งมึงวิ่ง ซอกแซกใช่ไหม ขออนุญาตตัดหญ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย วิ่ง วิ่งไว วิ่งไว แค่นี้ <laughs> ขออนุญาตตัดหญ้าขออนุญาตตัดหญ้า ตัดหญ้า
ฟันกันยับเลยอย่างนี้
กูตัดหญ้า <laughs> กูตัดหญ้าแล้วมึงอยู่ไหนวะ ม
อยู่ตรงสี่แยกเหมือนเดิมึ
งกดคำว่าทีมแล้วก็กดไอ้นี่ได้เลือกอินมาเลย
ไม่อยู่ไหน
มันจะวาร์ปมาด้านหน้ามั้ง
อ๋อเหรอ ทีมไหน
อิน
อินเอาเจอแล้ว
เดี๋ยวกูมาแล้วกูมารอแล้วคาตานะ ไอ้เหี้ย มาเลยสัตว์
หาอาวุธกันเลย
ดาบเอ็นมากู มึงโดนกูไอ้แดงมันเป็นนักสู้ดูของแค้วปาดเปรี้ยวไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งกูอยู่หน้า
อยู่ข้างในตรงห้องแต่งตัวแล้วก็อาวุธอยู่ไหนวะ
อินอะ มาแล้วมาแล้วขนอครับโจ๊ก นั่งเล่นหมากรุก
อยู่มันก็ดูดเข้ามาบนโต๊ะ
เอ้ย
ไงวะเฮ้ย
<coughs> ถ้าทำเป็นซีนหน่อยทำเป็นซีนหน่อยเฮ้ยเพื่อน มึงอ่ะ
เอ้ย
<laughs>
เอาจริงเหรอ
เอ้ยวันนี้เราจะไป
ไม่รู้จะพูดเลย
ฟาดหัวเราจะไปฟาดหัวพรรคอื่นกันเอ้ยไม่ใช่ เราจะไปฟาดหัวทีมอื่นกัน
ไป
มันต้องเรียกว่าโรงเรียนเด็กเพื่อนนี่เห็นไหม
ใช่
ซื้อไม้คมแฝกกูซื้อคมแฝกก็เลยเฮียกูเลย เจอไม้คมแฝกกู
เฮ้ยเราซื้อมาเลยเหรออาวุธหรือว่ามีอันฟรี
คม ซื้อ นี่ไงมันตังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วเราซื้อของไหนวะอ๋อตรงนี้
นี่ไงกด E กด
ใช่ป่าวะ
E ที่เนี่ย
กด เฮ้ย
มีดไดย่า กูแนะนำให้เป็นมีดไดย่าไม่ได้ไดหัวไอ้แค่นี้ ได้ยัง
อ๋ออ๋อได้ได้
Let's go let's go แล้วมึงจะไปนั่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันดูเข้ามันต้อง
เมื่อกี้กูวิ่งไปกับทีมอะ
เดินผ่านได้มันดู
โจ๊กมาเร็ว มันมีน่าจะมีปืนด้วยนะน่าจะมีปืนด้วยนะไอ้เหี้ยไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายมา
อะไร ใช่ใช่
อินเว้ย
รอตาม
ไปทางโน้น เฮ้ยขวามาขวามาไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มา
เดี๋ยววะเฮ้ย เปิดใส่เลยอ่ะ สุดแทงเลยแทงเลย
กูเสียบกูเสียบ อย่าทำเป็นร้อย ดังทิ้งเลยมึงไอ้วิ่งไปฝั่งนั้นต่อ ไอ้กว่าต้องหาพวกเข้าทีมอ่ะมันมาเยอะว่ะโจ๊กกูเข้าเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ดังทิ้งดังทิ้งดังทิ้ง แตก โจ๊กโจ๊กไอ้เหี้ยนี่
ได้ไหมวะ
เอามึงติดมึงติด <laughs> มึงติด ติดติดเรื่อยๆติดติดเรื่อยๆไอ้เหี้ยนี่ต่อไอ้เหี้ยนี่ต่อ
ไหน
มันจะเล่นเชิงกูมันจะเล่นเชิงกู
ได้ละ
ขึ้นสะพาน
ไปเลยละอื่นสุภาละ
ดังทิ้งเลยมึง นะ กูบุก อุกอาจมากกูอุกอาจมากโจ๊ก ไอ้เหี้ยใส่แว่นแล้วมึงคิดว่ามึงหล่อนัก หล่อนัก ไอ้โจ๊กไอ้เหี้ยปิงโจ๊กโจ๊กปิงโจ๊กปิง
ไอ้ ตาย สีม่วงสีม่วงไอ้นี่นี่ใส่หมวกใส่หมวก
โจ๊ก
เอ้ยอะไรวะ เป็นอะไรวะ
กูปิง มึงอยู่ไหนวะ
ตายไปแล้ว
ชิบหายแล้ว เราอยากเข้าโรงเรียน มึงเจอมีดดามยากกู
ไม่
โจ๊กไป
ไป
หาข้าพเจ้า เอ้ยไอ้เหี้ยข้างหน้ามันนัวเนียมากกูไม่ไหวแล้วโจ๊กไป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 
เออ
ไอ้เหี้ย
ใส่เลย
ใส่เลยกูใส่เลยกูใส่เลยเราเรียกว่าเทคนิคใช่ไหมหรือว่าเรียกว่าอะไร
เทคนิคว่าตรงนี้เออ
นัวเนียมากนัวเนียมาก
มาเลยมาเลย
ดังทิ้งเลย ดังทิ้ง ดังทิ้ง ดังทิ้งเลยมึง
ตัวหักเลย
ไอ้เหี้ยตัวไอ้แก่เอ้ยไอ้เหลืองเอ้ย ดังทิ้งเลยมึง
ตายหมดตายหมด หมดตายหมด
เจอซอกแซกซีซาดเฮ้ยคามัน เดี๋ยวเอ้ยมันเดินติดมันเดินติดมันต้องติดแล้วมันต้องติดแล้วจังหวะเนี้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
คาตานะ
คาตานะ โอเคคาตานะมา
ไอเอาไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่
น่าจะแรงกว่า เดี๋ยวนั่งโต๊ะ
กูดักหลังเลย นี่ <laughs> โดนหาคนลุมรอดให้มันรู้ไปฮะ ไอ้เพื่อนมันมาช่วยวะทำไมเกมกูมันปิงอะไรวะ มึงดูก่อนว่ากี่คนตรงนี้ไอ้น้องวิ่งถอยทัน
ไหนวะ
เดี๋ยวบุกเข้าไปเลย ไป
มันฝูงซอมบี้เลย
ไอ้สัตว์
อันนี้ โรงเรียนใครวะ
เอากูตายกูโดนทีเดียวตายเลย
เออ
หรือว่ามันห้ามเข้าไปในนี่วะ
ใช้อาวุธเลยวะ อาจจะ เห็นเพื่อนมายืนกองหน้านี้หมดเลยวะไม่กล้าเข้าไปข้างใน
วิ่งมาทางนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โห
ไอ้เหี้ยปิงว่ะ
ตายตาย
ไอ้เหี้ยปิง ลัชปู ลัชจู เอ้ยเอ้ยเชียช่วยเพื่อน
เออไป
ไอ้เหี้ยแกนี่ ไอ้เหี้ยวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด เอากระโปรงมาใส่ดีกว่าโจ๊กพิมพ์ดิไอ้เหี้ยนี่มึงจะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่ง
เอ้ย
จะวิ่ง <laughs> เออ เออโจ๊ก easy
มันมีปืนเหรอมันไม่น่ามีนะดูทรงนะ
easy มึงออกมาดิไอ้เหี้ยนี่ ออกมา ออกมา เอ้ย กูดักเกิดกูดักเกิด กูดักเกิดกูดักเกิด <laughs> ไอ้โจ๊กมันนัวนัวมากเลย ไอ้เช่นนี่ โอ้โหยดังมงเลยกู ดังมงเลย